เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องทดสอบกันนะครับ กด เปิดเครื่องนะครับ ทางด้านบนของเครื่องครับ เมื่อเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ จะแสดงหน้าจอดังนี้นะครับ เราจะมีปุ่มการใช้งานต่างๆ ดังนี้นะครับ ส่วนแรกนะครับ จะเป็นปุ่มเริ่มต้นการใช้งาน เข้าสู่โหมด control นะครับ ส่วนต่อมาจะเป็นปุ่มการตั้งค่า GPS นะครับ ส่วนต่อมาจะเป็นปุ่มเครื่องคิดเลขนะครับ ส่วนต่อมาจะเป็นปุ่มดูข้อมูลติดต่อ บริษัททานเทคนะครับ และตัวแทนจำหน่ายครับ ปุ่มต่อมาจะเป็นปุ่มอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ จะมี สถานะบอกนะครับ โดยจะมีสถานะของ GPS นะครับ มีสถานะของการบันทึกครับ มีสถานะของแบตเตอรี่ครับ มีตัวบอกวันที่และเวลานะครับ เราจะมาดูแต่ละปุ่มนะครับ ว่ามีการทำงานยังไงบ้างนะครับ โดยในปุ่มแรกนะครับ GPS Control นะครับ ก็จะมีให้เลือกอยู่2ปุ่มนะครับ เป็นปุ่มเปิดปิด GPS นะครับ หากเรากดไปนะครับ ถ้าไฟสถานะเป็นสีแดงนะครับ แสดงว่าเราทำการปิด GPS อยู่นะครับ ถ้าต้องการเปิด ให้กดแล้วให้เป็นสีเขียวนะครับ ปุ่มที่2จะเป็นปุ่ม พิกัดของ GPS นะครับ จะมีให้เลือก ว่าจะดูเป็นแบบ UTM หรือ UPS นะครับ ส่วนต่อมาจะเป็นส่วน Calculator นะครับ หรือเครื่องคิดเลขนะครับ เราสามารถทำการคำนวณค่าต่างๆได้จากตรงนี้นะครับ ในกรณีที่เราไม่มีเครื่องคิดเลขนะครับ ส่วนต่อมาจะเป็นส่วน Contact Transtech นะครับ ในส่วนนี้จะเป็นข้อมูลติดต่อของบริษัท Transtech นะครับ รวมถึงมี Serial Number นะครับของหมายเลขของเครื่องนะครับ มีเวอร์ชันของเครื่องนะครับ และรายละเอียดต่างๆของเครื่องครับ ในส่วนนี้กรณีที่เครื่องมีปัญหานะครับ เราต้องส่งข้อมูลตรงนี้ให้กับทางบริษัทนะครับ ส่วนต่อไปจะเป็นส่วนอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ เราจำเป็นต้องมีซอฟต์แวร์ตัวใหม่นะครับ บันทึกลงในแฟลชไดรฟ์นะครับ และนำแฟลชไดรฟ์นะครับ มาต่อเข้ากับเครื่องทดสอบครับ เพื่อทำการอัปเดตซอฟต์แวร์ครับ ต่อมาเราจะมาดูปุ่ม Control Menu กันนะครับ เมื่อกดปุ่ม Control Menu เข้ามานะครับ ก็จะเจอหน้าตาเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ โดยแต่ละปุ่มจะมี ความหมายดังนี้นะครับ ในส่วนโปรเจกต์นะครับ จะเป็นข้อมูลของโครงการนะครับ โหมดนะครับ จะเป็นโหมดการใช้งานของเครื่องทดสอบครับ Standardize นะครับ จะเป็นการปรับตั้งค่ามาตรฐานนะครับ Unit นะครับ จะเป็นการตั้งค่าหน่วยการวัดครับ Mix นะครับ จะเป็นข้อมูลการจัดการในเรื่องส่วนผสมนะครับ Date and Time จะเป็นการตั้งค่าวันที่และเวลานะครับ Diagnosis นะครับ จะเป็นการวินิจฉัยเครื่องทดสอบครับ Data Management นะครับ จะเป็นการจัดการข้อมูลครับ Data Logging นะครับ จะเป็นการตั้งค่าการบันทึกข้อมูลครับ และสุดท้ายนะครับ Measure นะครับ จะเป็นปุ่มเริ่มการทดสอบครับ เราจะมาดูวิธีการใช้งานในแต่ละปุ่มกันนะครับ ส่วน Project นะครับ เราสามารถทำการเลือกโปรเจกต์และปรับแก้หรือตั้งค่าโปรเจกต์ได้ที่ตรงนี้นะครับ โดยสามารถจัดเก็บโปรเจกต์ ได้ทั้งหมดนะครับ 10 โปรเจกต์นะครับ หากต้องมีการปรับแก้โปรเจกต์นะครับ หรือเปลี่ยนโปรเจกต์นะครับ ให้กด Edit Project ครับ จากนั้นเลือกทำการปรับเปลี่ยนการตั้งค่าโปรเจกต์นะครับ ชื่อโปรเจกต์ครับ Location ของโปรเจกต์นะครับ หรือตำแหน่งของโปรเจกต์ครับ หรือตำแหน่งที่ทำการทดสอบนะครับ Location Project 2 นะครับ เป็นการอ้างอิงตำแหน่งทดสอบที่ 2 นะครับ Contact นะครับ จะเป็นชื่อผู้ทดสอบนะครับ หรือเบอร์ของผู้ทดสอบก็ได้นะครับ จากนั้นเมื่อเสร็จแล้วนะครับ กดออกครับ ถ้าเราต้องการเลือกโปรเจกต์ไหนนะครับ ให้เลื่อนลูกศรไปที่โปรเจกต์นั้นนะครับ และกดออกมาที่เมนูครับ ส่วนต่อมาจะเป็นส่วนของ Mix นะครับ ในส่วนนี้นะครับจะเป็นการตั้งค่าส่วนผสมนะครับ เครื่องทดสอบเนี่ยสามารถจัดเก็บชุดส่วนผสมได้ครับ ได้ทั้งหมด 20 ชุดข้อมูลนะครับ หากเราต้องการปรับแก้ส่วนผสมนะครับ ให้กด Edit Mix ครับ ให้แก้ไขรายละเอียดต่างๆนะครับ ในส่วนแรกนะครับ จะเป็นส่วนชื่อส่วนผสมครับ ส่วนต่อมานะครับ จะเป็นส่วนขนาดโตสุดของมวลรวมครับ หรือ nominal maximum size นะครับ ส่วนต่อมาจะเป็นส่วนความหนาของแอสฟัลต์คอนกรีตนะครับ ส่วนต่อมาจะเป็นส่วนความหนาแน่นมาตรฐานนะครับ หรือความหนาแน่นที่ได้จากห้องปฏิบัติการนะครับ ต่อมาจะเป็นค่า offset นะครับ ซึ่งจะเป็นการตั้งค่าชดเชยให้กับการอ่านค่าความหนาแน่นของเครื่องทดสอบนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้จะต้องมีการเก็บก้อนตัวอย่างนะครับ มาทดสอบหาความหนาแน่นในห้องปฏิบัติการก่อนนะครับ หลังจากนั้นจึงนำเครื่องทดสอบไปทดสอบในสนามครับ แล้วเราจะนำค่าความหนาแน่นนะครับ ของการทดสอบในห้องปฏิบัติการนะครับ มาลบกับค่าความหนาแน่นที่ได้จากในสนามนะครับ ซึ่งหากลบกันแล้วนะครับ แล้วผลต่างเป็นเท่าไหร่นะครับ ให้นำผลต่างตรงนั้นนะครับ มาเป็นค่า offset นะครับ ซึ่งจะมีการ สามารถปรับได้เป็นแบบ High นะครับ แล้วก็ Low นะครับ ในการปรับ High นะครับ จะหมายถึงว่า เครื่องทดสอบ PQI380 นะครับ อ่านค่าได้สูงเกินกว่า ค่าความหนาแน่นจากห้องปฏิบัติการนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ หากในห้องปฏิบัติการนะครับ เราอ่านได้ 2,390 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ แล้วเครื่องทดสอบเนี่ยอ่านได้ 2,400 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับ เครื่องทดสอบเนี่ยอ่านสูงเกินไป 10 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ให้เรากรอก 10 นะครับ สังเกตว่าตรงค่า new offset นะครับ จะเป็นติดลบ 10 นะครับ คือหมายถึงว่า ต้องการให้เครื่องทดสอบนะครับ อ่านค่าได้ลบ 10 ลงมานะครับ เพื่อจะได้ตรงกับในห้องปฏิบัติการหรือใกล้เคียงห้องปฏิบัติการครับ จากนั้นกด accept ครับ สุดท้ายจะเป็น operator นะครับ ผู้ปฏิบัติงาน หรือผู้ใช้งานการทดสอบนะครับ จากนั้นกด exit ครับ เมื่อเราต้องการชุดข้อมูลตรงไหนนะครับ ให้เลือกแป้นเขียวนะครับ ไปตรงชุดข้อมูลนั้นนะครับ จากนั้นกด กลับมาที่เมนูครับ ส่วน unit นะครับ เราสามารถตั้งค่าหน่วยต่างๆ ได้ที่ตรงนี้นะครับ โดยหน่วยความหนาแน่นนะครับ เราสามารถ เลือกเปลี่ยน เป็นกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ หรือ ปอนด์ต่อลูกบาศก์ฟุตนะครับ ในส่วนอุณหภูมินะครับ เราสามารถเปลี่ยนองศาเซลเซียสหรือองศาฟาเรนไฮต์นะครับ ในส่วนความลึกนะครับ เราสามารถเปลี่ยนเป็น มิลลิเมตรนะครับ หรือนิ้วได้นะครับ ในส่วนของการเรียกขนาด ไซส์ขนาดมวลรวมนะครับ เราสามารถเลือกเป็นมิลลิเมตรหรือเป็นนิ้วได้นะครับ และสุดท้ายนะครับ การอ่านค่าสุดท้ายนะครับ เราสามารถเลือกให้อ่านค่า compact เปอร์เซ็นต์ compaction นะครับ หรือเปอร์เซ็นต์ void ได้นะครับ ส่วนต่อมาจะเป็นส่วนการตั้งค่าวันที่และเวลานะครับ เราสามารถเซตเวลาและวันที่ได้นะครับ ส่วนต่อมาจะเป็นส่วน Diagnostic นะครับ ส่วนตรงนี้ ผู้ใช้งานไม่จำเป็นต้องไปปรับแก้ไขนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของทางโรงงานผู้ผลิตนะครับ จะเป็น คนที่สามารถปรับแก้ไขได้เป็นผู้เดียวครับ ส่วนต่อมาจะเป็นส่วน Data Management นะครับ จะเป็นส่วนการจัดเก็บข้อมูลนะครับ เราสามารถเลือกดาวน์โหลดข้อมูลใส่แฟลชไดรฟ์ได้ตรงนี้นะครับ หรือทำการลบโปรเจกต์ต่างๆได้ที่ตรงนี้ครับ ส่วนต่อมาเป็นส่วน Data Logging นะครับ เราสามารถทำการ เปิดปิดการบันทึกอัตโนมัติได้ที่ตรงนี้นะครับ